สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ดูเลข7ตัวกันนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับบาปพระเคราะห์ที่มันเทียบกันกับดาววันเกิดนั่นแหละเป็นดาวที่ไม่ถูกกันกับดาววันเกิดอย่างตัวอย่างที่ยกมาให้ดูนี่คือ3กับ7นะ3กับ7ฐานตำแหน่งคู่ก็ยังเป็นดาว ฐาน15คู่พลัดพรากอีกขมขื่นผิดหวังขอลอยน้ำอีก มันเสียตำแหน่งฐานเนี่ยมันเสียนะครับแต่คนที่มีตำแหน่งดาวบาปพระเคราะห์เป็นตำแหน่งเรื่องคู่ จะต้องใช้ชีวิตแบบไหนต้องทำตัวยังไง คือตัวที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับ จะไม่ว่าจะเป็นดาว7ดาว1ดาว3ก็แล้วแต่นะ ถ้ามันเอาไปกระทบกันกับดาววันเกิดแล้วจะเป็นดาวคู่ศัตรูกันนี่ มันหมายความว่าวิถีชีวิตคู่ความรักคุณเนี่ย ถ้าพูดตามความหมายดาวนะ มักจะขัดแย้งกันมักจะมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน มีสิ่งที่มัน ขัดแย้งทางความคิด และมันก็มักจะนำมาซึ่งการเลิกลากัน มันมักจะไปลักษณะแบบนั้นใช่ไหม แต่ตำแหน่งที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นี้ มันบอกว่าวิธีที่จะเอาชนะตัวนี้ ตัวบาปพระเคราะห์นะครับ คือมันหมายถึงว่าการใส่ใจกัน การใส่ใจการ take care ซึ่งกันและกันเป็นห่วงเป็นใยกัน จึงจะเอาชนะความหมายของตัวนี้ได้ นะแต่โดยทั่วไปแล้วมักจะเป็นในลักษณะตามดาวคือขัดแย้งกันทะเลาะกันแล้วก็เลิกลากัน แต่วิถีชีวิตของที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นั้นหมายถึงว่าคนสองคนคนที่มีดาวในตำแหน่งคู่เป็นบาปพระเคราะห์ หมายถึงจำต้องใส่ใจความรู้สึกกันมากๆขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณจะจีบสาวสักคนหนึ่งเป็นลักษณะดาวบาปพระเคราะห์ถ้าเป็นอยู่ในดวงผู้ชายคุณต้องทำยังไงล่ะคุณก็ต้องทำในลักษณะเอาใจใส่ take care เรียกว่าสายเปย์นั่นแหละทุกวันนี้นะเรียกว่าสายเปย์เลย เพราะการที่จะเอาชนะคู่นี่คือเราต้องเข้าไปควบคุม คำว่าเข้าไปควบคุมในที่นี้หมายถึงว่า ควบคุมทางเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจดูแล มันเป็นดาวบาปพระเคราะห์ไงมันต้องเอาชนะ ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะออกแนว พูดกันไม่กี่คำแล้วมันก็เลิกกันจีบไม่ติด ใคร ที่เอาใจเก่งใส่ใจเก่งมันเลยจะจีบติดนะ จีบติด พิชิตหัวใจสาวอีกฝั่งหนึ่งได้นะมันจะเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นในดวงผู้ชายนะ คือการที่คุณจะจีบใครคุณต้องเอาชนะใจเขาให้ได้ก็คือเป็นดาบบาปพระเคราะห์เนี่ยก็คือสายเปย์นั่นแหละนะครับ เปย์ทั้งด้านสิ่งของทั้งความรู้สึกทั้งความใส่ใจห่วงใย แสดงออกทั้งการกระทำมันต้องสอดคล้องไปในทางเดียวกัน ใครที่มีดาวคู่เป็นตำแหน่งดาวบาปพระเคราะห์นะครับอย่างตัวอย่างบาปพระเคราะห์เป็นดาวเสาร์บนฐาน15เนี่ยอันนี้คือชีวิตคู่คนแรกเนี่ย มันมักจะจบเลิกลากันเพราะอะไรกระทบกระทั่งกัน เรื่องอะไร เงินไม่พอใช้มีปัญหาการเงินเนี่ย ผู้ชายหาเงิน มาให้เมียใช้ไม่พอใช้ มีปัญหาด้านการเงินเงินขาดมือเนี่ยอยู่กันไปยืดนะครับกระทบกระทั่งกันบ่อยมันก็เลิกลากันไปแล้วมันลงลับๆด้วยเนี่ยมีลับๆด้วยเนี่ยมันไป take care คนอื่นที่ลับๆเนี่ยเมียตัวเองอ่ะ มันก็จะเอาใจช่วงแรกๆสุดท้ายก็ต้องเลิกก็ต้องจบกันไงทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่มาจีบอันนี้สมมติว่าเป็นดวงผู้หญิงนะ คนใหม่มาจีบเนี่ย เป็นสายเปย์หรือสายที่มีความมั่นคงมาจีบเนี่ย ให้อะไรมา ให้อนาคต ให้อนาคตให้เงิน ให้หน้าที่ให้การงานที่ดียื่นมาให้ หยิบยื่นมาให้แบบนี้ ก็จะไปชิดใจสาวคนนั้นได้ สุดท้ายก็เสร็จไงทีนี้ ก็ได้ความรักครั้งที่สองเข้ามาเป็นคนที่ สนับสนุนดีกว่าแต่การที่สนับสนุนดีกว่าเมื่อมาตกภายายะเนี่ย
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
คือจะเป็นคู่คนที่สองหรือคนที่สามก็แล้วแต่นะเมื่อมาตกพยายะนี้ มันก็จะเป็นคู่ที่มีตำหนิมาแล้ว นะคู่ที่มีตำหนิมาแล้วมีคู่มีเมียมาแล้วหรือ คุณเจ้าของมือที่เป็นผู้หญิงก็จะยอมรับผู้ชายที่มีคู่แต่เขาเป็นสายเปย์ เป็นสายที่มีความมั่นคงมาจีบอย่างเงี้ยเขาก็จะยอมรับในความสัมพันธ์นั้นแม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่เป็นเมียลับๆหรือไม่เปิดเผยอนุภรรยาก็แล้วแต่นะครับ ก็เพราะว่ามาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดไงเนี่ย ดาวเสาร์เป็นบาปประเคราะห์ไง การเอาชนะใจ การเติมเต็มในสิ่งที่ขาดไง ก็ต้องเลยยอมรับ นะก็ต้องเอานะครับมันจะเป็นแบบนั้น เพราะถ้าในดวงผู้หญิงหมายถึงว่าผู้หญิงต้องการความใส่ใจความ take care ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านความรักความห่วงหาอาทรเนี่ยบาปประเคราะห์เนี่ย ถ้าคุณอยากเอาชนะ นะมันคือการใส่ใจ มันคือความทุ่มเท มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆรักนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรไม่มีสักอย่างเนี่ยเขาก็บอกเอาผู้หญิงคือถ้าดวงมันจะมาลักษณะแบบนี้นะมันจะไปลักษณะแบบนี้มันไม่หนีไปจากนี้หรอกคำว่าตกพยายะเสียตำแหน่งกรรมะการเงินมีกรรมเรื่องคู่ ไม่ได้มีคู่คนเดียว นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมมันจึงเลิกกันการที่เป็นดาบเคราะห์ การทายส่วนมากมักจะทายในลักษณะแบบตรงๆไปเลย มันต้องไล่เลียงให้เหตุที่ไปที่มาว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรก่อน 1 2 3ไปถ้าเข้าใจตัวเลขความหมายของตัวเลข การบอกการสื่อ ไปถึงลูกค้ามันก็จะเข้าใจได้ง่ายไม่ใช่ดูกลับไปแล้วงง ไปถึงบ้านกูยังงงอยู่เลยอย่างนี้อันนั้นไม่ไหวนะครับอย่าลืมครับดาบบาปประเคราะห์การเอาชนะก็คือ การใส่ใจการทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพราะคนที่มีดาวบาปประเคราะห์อยู่ด้วยกันยืดยาวมันมีไหมมี คู่คนเดียวด้วยนะ พอถามไปถามมานะผู้ชายเป็นคนใส่ใจดีใส่ใจครอบครัวรักลูกห่วงเมียเนี่ย มันเลยชนะใจไงมันเลยชนะ คู่เลยเอาชนะใจได้นะครับ ไม่ใช่สายบุฟเฟ่หากินเองอันนั้นมันจบเลยละนะจะเป็นความหมายไปตามตัวเลขทันทีเลย สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือในดวงตัวอย่างนี้นะครับ3 กับ 7มันคือความคิดเห็นมันจะไปคนละอย่างไปคนละทางมันก็เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะนี่ความคิดตัวนี้คือความคิดแถวข้างบนความคิด มาไม่ถูกทางกันแล้วการกระทำมันก็ไปคนละอย่างคนละทางกันมันก็เลยนำมาซึ่งการเลิกลากันในที่สุดนะครับ ดาวสุภเคราะห์ละเลิกกันมันก็เลิกเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าปัจจัยการเลิกลานะมันอาจจะมีอะไรที่ต่างกันนะครับแต่ทีนี้เรามาเน้นในเรื่องของเป็นดาวบาปเคราะห์ในตำแหน่งคู่ครองหรือปัตตนินะครับ ก็ตามที่ไล่ฟังนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าเสาพันคู่เสาพันตัวนะครับมีก็ทุกข์ อันนี้คือเสาพันคู่นะมีก็ทุกข์ไม่มีก็ทุกข์ทำไมมันจึงทุกข์
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ทำไมมันจึงทุกข์มันก็คือความหมายตัวที่มันโยงเข้าหากันนั่นแหละมันทุกข์เรื่องอะไร เนี่ยเขาต้องการอะไรเนี่ยฐานมันจะเป็นตัวพาไป นะครับวิธีตามฐานไปอ่านอีกทีหนึ่งอันนี้แค่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับมันยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะมันจะมีตัวธาตุเรื่องธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินอะไรแบบนี้อีกนะถ้าพูดตามฐานเนี่ยทำไมไม่ถูกกันเนี่ยอันนี้เป็นไฟอันนี้เป็นน้ำเนี่ย ดินกับน้ำมันก็ย่อมไม่ถูกกัน แต่ดินตัวนี้ดิน15เนี่ยมันมีทั้งน้ำมันมีทั้งดิน มันมีทั้งส่งเสริมมันเลยอยู่กันได้ไม่นานเนี่ยคือถ้าพูดตามในลักษณะของ ธาตุเอามาผสมรวมนะครับ จะลืมว่าคนที่มีตำแหน่งคู่เป็นดาวบาปเคราะห์หมายถึงว่าเป็นคนที่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งใส่ใจ take care นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงจะออกแนวแบบนั้นถ้าเป็นผู้ชายคุณต้องเอาชนะ คุณต้องเป็นฝ่ายเอาชนะใจผู้หญิงให้ได้ด้วยวิธีการ อะไรมันก็แล้วแต่ หน้าที่การงานดีการเงินดีการ take care ใส่ใจดีสม่ำเสมอเนี่ยมันก็คือการเอาชนะใจได้แล้วนะครับ ความรักความใส่ใจความห่วงใยการแสดงออกและการกระทำไปในทางที่มัดใจเขาได้นั่นแหละ นะ นั่นแหละคือการเอาชนะดาวบาปเคราะห์ในคู่ได้แล้วนะครับนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากในวันนี้นะครับที่เกี่ยวกับเลข7ตัวนะครับ